โอ้ยเอียงกำลังหลับดี
ปาดพี่น้องถึงภูเขา เปิดไฟอะไรติดไม่เห็น มันดับบอก
ไม่เปิดไม่ได้ จะได้เห็นหน้า
อ๋อ
ๆอ๋อจำยังบ่
ตำกวางอ่ะโอ้โห
ดูห้างห้างนู้น แล้วมันตัวใหญ่มาก
อุ้ย
ตัวสูงเกือบเท่ารถอ่ะ
อุ้ย
พี่เดียว
เมียนบ่
ลงด้านนู้นนะ
มันเปิดให้เลยใช่ไหมนี่ มันไปทั้งแผงเลยจ้ะ ฉันนึกว่ามัน ยังไม่หลับเลยแล้วก็แบบว่า ได้เสียงตึ้ง
มันเป็นช่วงลงเขาพอดีไงไหลมา
กวางใช่ไหม
ตัวใหญ่มากไม่รู้ว่าเป็น
เพราะว่ากวางแบบไม่ใช่ตมเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ
แม้แต่ว่าเรามีกล้องวงจรหน้ารถอยู่
อืม
ลองเปิดเบิ่งบ่ ลงมาได้ ป๊าดหมุนเอเลเลย
มันมันติดอะไรเนี่ยแม่มันลกว่า
แล้วเราจะไปไงต่อเนี่ยไปอย่างนี้บอก
ไปยิงเสียง
มันก็ต้องไปก่อนอ่ะ แต่ว่าค่อยๆ
เข้าเมืองไหมล่ะเข้าขอนแก่นไหมล่ะแล้วค่อยเอารถ จากขอนแก่นไปอุดร
ไปได้ง่ายกว่ากัน
ตรงนั้นล่ะหม้อน้ำ
ไปมาได้ไกลกว่ากัน
ไปขอนแก่นอีกอีกร้อยห้าสิบโล
ที่นี่ต่ำกวาง เพราะว่าพังพี่เนี่ยมันแบบบักคักเลย
พี่เดี๋ยวดูประตูด้านพี่เดียวสิ
ข้างข้างในมันข้างในอันนั้นมันทำไม่ได้เลยอ่ะมันมันเปิดไม่ได้เลย
เจ้าเรียนเท่าไหร่
ไม่เจอตรงนั้นไหม
แปดสิบ
พี่อะ
อ๋อตอนชนอะ
ใช่อยู่ในเด้อ
ตอนชนอะแปดสิบเอง
เพราะเป็นทางลงมันเป็นทางลงพอดี
เจ้าขี่กลับไปเบิ่งบ่
เห็นตอนที่เราเฮ้ยแบบปึ้ง
มันตัวใหญ่ปานนั้นบ่
มันแต่มันมีขนเนาะมัน
เด่น สูงซ้ำเนี่ยกวางเมื่อกี้
กวางมา
แต่กูยังเห็นอยู่เห็นอันนี้มันอยู่
อืม
เห็นแป๊บหนึ่งแล้วแล้วมันตอน
ระวัง
หนาว
ตอนตอนแต่มันลงคือแบบตรงเกาบอก มันก็ถอยตี
มันล้มมันล้ม
มันตัวยังเตือบได้เนี่ยกันจะเป็นแบบนี้นะ
มันล้มเลยอ่ะ
เออมันตัวบักใหญ่เด้นี่ผมนึกว่าสิตัวน้อยๆตัวหยัง
กับกับเบื้องตรงนั้นเป็นขนเป็นยัง
ไม่หนาว
อืม
ดีกว่า เนี่ย มันมีขนมีอะไร
ทางมันแบบ
ป๊าดมุนหมดเลย
สัตว์ป่า โอ้
คุยให้
อันนี้มันบี้ปกติไหมดูเอาไฟส่องหน่อยมันมันมันโดนน้องมันไหม
ไม่โดน
ก็แบบหมดแผงเลยแล้ว
หนาว
พัดเราบ่เรามองข้างมัน
ไม่ไม่มองนะไม่โดนอะไรใช่ไหม
เบิดเลย
ดับรถก่อนไหม
เอ่อ นี่จะไฟ
เอาตัวใหญ่บักคักเลย
เบิ้งเปิดเบิ้งอย่างบอกที่มันเปิดอะไรทาง
มันเปิดได้อยู่แต่มันมันไม่โดนอะไรมัน
เปิดเปิดว่าได้ ถ้าเปิดมันดีปิดว่าได้อยู่
เดี๋ยวนั้นมันอยู่ข้างในหมดเลย
อืม
ไฟแตก
เขาได้โชว์อย่างแม่แม่แซมมันจมันโชว์มันโชว์จออะไรไหม
แม่กระจกลงหน่อย
ได้บอก
เปิดว่าได้เด้นี่
มันโชว์จออย่างบ่ล่ะ เยี่ยมเยี่ยมนับอย่างบ่
แม่แซมก็ต้องเดี๋ยวออกทางพุ่นเด้นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไม่ได้โชว์จอ
ฉันนั่งนั่งกันนั่งก่อน
เครื่องอะไรอย่างเงี้ยประตูปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดว่าได้
โอ้ย
ปาด
ใครอยากเห็นสร้าง กูถามดู
อันนี้เห็นกวาง
มึงตามกวางมึงเห็นทำไมตามสร้างกูไม่เชียร์พิธภาพเลย อุ้ย
ปัดมันต้องตัวใหญ่คักนะ
อันนี้เก็บเอาไว้เอาไว้ในรถหน่อยเอาไปข้างหลังเปิดท้ายเอาไว้
โอเค ก็
อันนี้มันก็จะหลุดแล้วนี่
มากับว่าอยู่ก็เตะแห้งแท้
ปาดคันคันตาม
ให้เป็นหลักฐานน้ำประทาประกันทั้งหมดนี่
ถ้าคันตามกลางลำอ่ะเราอาจจะได้จอดตรงนั้นเลย มันแลนมาข้างๆก็คือ
มันบิด
มันหยุดพอดีอ่ะ
นิดนึงโอ้ย
ไอ้ก็เสร็จบอส
เดี๋ยวเอาชิ้นที่มันแตกอ่ะเดี๋ยวขนออกให้หมดก่อน
แมน โอเคพี่น้องโอ้เดี๋ยวเดินทางไปกสิไปจอดที่มันไกลสุดแหละครับพี่น้องแต่ใครอยู่มือมีงานคำ สิไปอุดรเนี่ยนี่
มาเด้อฝนตก
อืม
โอ้ยนัว จะเนียว ไม่เป็นไรแล้วหรอกคนไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับผมอัปเดตข่าวสารเนาะ
ดีกว่าดีกว่าเจอแรงกว่านี้ดีกว่า
ตอนแรกอะเชื่อมอไซค์มึงเล่นเหมือนมอไซค์เดี๋ยวจะกระดูกวะมันต่ำแห้งปะนี่ อยู่บนภูเขาอันนี้เขาอะไรนี่
น้ำหนาว
อ้าวไม่มองเขามาจอดบ้าง
เออเขามาจอด
มองไม่อันนี้อุทยานน้ำหนาวเลยนี่
ใกล้ๆกันกับที่จอดเบนซ์น่ะ
โอเค
น้ำหนาว
จ้ะ